พี่ขออนุญาตถ่าย
เคแต่
น้องอะไรนะครับ
แล้วกัน
ลุยส์ครับจากกรุงเทพ
น้องหลุยจากกรุงเทพโอ้แข็งแรงมากี่คนครับ
โอ้มาไกลเลยหนุ่มกรุงเทพ
มาห้าหกคนครับผมห้าคนนะ
ห้าหกคน
มากับเพื่อนมากับเพื่อนก็มี
อ๋อครับครับ
ที่เหลือที่เหลือยังอยู่ข้างล่างอ๋อ
เนี่ยฮะ เขาเขามีประสบการณ์เยอะเขาเลยแบบ
เรื่อยๆมาดูภาพใช่ไหม
ค่อยๆของผมมาเลยมาตินต้น
อ๋อมาตินต้น
อืม
เราเจอหนุ่มกรุงเทพนะคะ
อืม
ก็เลย
สาวสาวกรุงเทพด้วย
ครับ
หาเรื่องคุยกัน เพราะว่าเราเหนื่อย นี่มานั่งข้างๆพี่นี่
เดี๋ยวเม้งงอง
พี่นั่งสบายค่ะ
เขามีช่องอะไรของเขาไม่รู้
อ๋อเหรอคะ
ช่อง
ช่องลุงพานทอง
แฮปปี้มัม
ค่ะยูทูบเบอร์ค่ะ
ใจดีครับ
เป็นยูทูบเบอร์ต้อง
ว้
ถ้าน้อง
แหมเจ้า
าว
ถ้าน้องอยากเห็นตัวเองในช่องก็ไปคลิกถูกใจนะคะ
ครับ
ว้าว
ครับ
ลุงพานทองใจดีภาษาไทยนะ
แฮปปี้มัมสองสามหกห้ากับลุงพันทองใจดียูทูบเบอร์ไงพี่เลยสร้างภาพนิดนึง
อ๋อ คน
เนี่ยน้อง
ข้างในพี่แย่มาก
คนไลค์เยอะไหมฮะ
น้องๆมารอนะครับมารอให้กำลังใจเหมือนไม่เหนื่อยเลยเล่นมารอเราทุกทุกที่เลย
ให้กำลังใจ ใช่ หน้าน้องยังใสอยู่เลย
อืม
มีทางไปสองที่ครับ
ใช่ใช่
ก็คือมีทางเลี้ยวซ้ายแล้วก็ทางเลี้ยวขวา
ข้างในน้องก็เริ่มสั่นแล้ว
อ่าเลี้ยวซ้ายก็จะใกล้กว่าแต่ว่าก็จะ
ถึงว่าร่างกายแข็งแรงเว้ย
อันนี้คือภาพภาพหลอกตา ภาพลวงตาครับ
น้องสร้างภาพเหมือนพี่เลยพี่พี่ก็สร้างภาพอยู่ในตรงเอาหมามาใช่ไหม
ข้างนอกสร้างภาพแต่ข้างใน
เออว่าไง
อันนี้เขาขึ้นลงทุกวัน
ขึ้นลงทุกวันนะครับโอ้แข็งแรงครับ
ทุกวัน นี่มาเดินสำรวจแล้วว่าใคร
มามาให้กำลังใจคน
หลายตัวครับอันนี้
โอ้มันขึ้นบันไดได้เก่งนะ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง เหมือนตอนที่เราไปเลยนะ
เราไป
อะไรนะ
หิวหิว
อ่าง
คือมากินน้ำกันเนี่ย
เออ
โอ้โหคิดว่าเก่ง
โอ้ยดีเนาะมีที่ให้หมากินด้วย
มันหิวน้ำเหมือนกันนะ
กินด้วยก็ไม่ได้ด้วย
อืมเออ นี่ครับ ผู้นำทางอีกคนหนึ่ง <laughs> นอกจากไกด์บอลแล้วก็จะมีไกด์อะไร
ใกล้ตูบครับใกล้ตูบ
ไกด์ตูบไกด์ตูบสี่ขา
นะเราต้องแนะนำ
พันสองเมตรคือผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับไกด์ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ขับรถ
ก็จะมีการจินตนาการที่แตกต่างกัน
อืม
สำหรับตัวผมเนี่ยจะบอกว่าหน้าผาตรงนู้นคือหน้าผากอริลลา
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเราเดินไปนิดนึงจะไปเจอกับหน้าผาหนุมานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติภูลังกา
อืม
อ๋อ
ตรงจุดนี้ด้านบนจะเป็นหน้าผากครับ จะมีปากเป็นขีดๆตรงนี้ครับ
ตรงนั้นเหมือนตา ที่มีหญ้าใช่ไหมที่มันทหารใส่หมวก
ครับผม <laughs> แล้วแต่จินตนาการนะครับ
อ๋อ
เรามีจินตนาการที่แตกต่างกันนะครับ
เหมือนเราดูเมฆนั่นแหละ
ได้เช่นเดียวกันนะครับระวังระวังตกนะครับตรงนั้นระวังนะ
โอ้
บึบเลย
โหมันเป็นโฮ
ใช่ครับ อันนี้เราจะพักก่อน
ทุกคนดูสดชื่นไม่เหนื่อยเลยนะครับ
ไปไหมสวยไหม
ทางเบี่ยงไปที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์ตรงจุดนี้แหละครับที่เราได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ก็คือทางเบี่ยงไปตรงนี้ครับ สองถึงสามร้อย เมตร เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานแห่งชาติภูลังกา แต่ปัจจุบันนี้
ไม่ให้
ปิดไม่ให้เข้าเพราะกลัวจะเกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์
ครับ
นะครับ เราก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าถ้าเรามาช่วงประมาณปลายฝนครับปลายฝนต้นหนาวเราจะได้เข้าไปด้านใน
ครับ
นะครับ ประมาณนั้น
ครับครับ
ไม่แน่อาจจะเดือนหน้าเป็นต้นไป
โอ้
ต้องรอดูว่าฝนจะเยอะมากไหมมากน้อยแค่ไหนประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวเราฟังข่าวในเพจบอล
คนเรียกว่าหินไข่หินสับปะรดหินน้อยหนาก็มี ที่จะเกิดจากหินทรายหรือว่าปรากฏการณ์หมอนซ้อน หรือที่เรียกว่า sun crack sun crack นั่นเองนะครับ
บอลระวังตก นะ
ลักษณะลวดลายก็จะเป็นเกล็ดๆแบบนี้แหละ แต่ว่าขึ้นไปด้านบนก็จะมีลักษณะลวดลายเป็นเกล็ดๆชัดเจนยิ่งกว่านี้นะครับ ตรงจุดภายในของถ้ำนาคา
เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าภูกระดึง มีหน้าพระเอระยะเวลาในการขึ้นแบบพอๆกับภูกระดึงอะ
ครับ
จริงอะ คุณรู้จักชื่อด้วยเหรอ อยู่ในกล้องกับพี่ด้วยก็ได้ พี่ไม่รีบ
จุดนี้เป็นจุด G แล้ว
ใจน่ะสู้แต่ขาน่ะสั่น
อ่า
เอาเชือกไหม
โอ้ย ขนาดว่ายืดเส้นยืดสายแล้วนั่นแน่
ยูทูบเบอร์
ดูทุกว่า
สายวิ่ง
ยูทูบเบอร์แม่กุ้งช่อง Happy Mom ครับ ตอนนี้กำลังจะกิ้งแล้ว
ยูทูบเบอร์สายวิ่ง
นักวิ่ง
เป็นไงคะ
นักวิ่งสายหอยทากค่ะฉายา
เป็นไงคะ
ดิฉันไม่ใช่ขาแรงค่ะดิฉันสายหอยทากค่ะ วิ่งไปถ่ายคลิปไป
วิ่งหรือเดิน
กลิ้งเลย อืม
ผลสรุปไม่ได้อัดนะ
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของหินดอกเห็ดนะครับ ตรงนี้
อ๋อ
โอ้ยเพื่อนๆหินดอกเห็ด
ลักษณะก็จะมีความคล้ายกันกับเห็ดนะครับ ตรงนี้เลย
เอาเหมือนจริง
ซึ่งแต่เดิมก็จะมีเส้นทางขึ้นทางเดินตรงนู้นครับ
ครับ
แล้วก็จะไต่ขึ้นไปแล้วก็จะมีในส่วนของบันไดลิง
อืม
แต่ว่าปัจจุบันนี้คือ ไม่ให้ขึ้นละก็จะให้ไปเส้นทางนี้
ไม่ขึ้นแล้ว
แต่ว่าถ้าใครอยากขึ้นไปถ่ายภาพได้นะครับ
อืม
ตรงนี้
อ๋อครับพอแล้วล่ะ
อ๋อที่เห็นเขาเขาเดินขึ้นไป
ในข้อนี้เขามุดไปนี่
ใน
อ่าแต่เดิมแต่เดิมคือมุดไปตรงนี้แหละครับ
อ่า
ก็จะไปทะลุด้านบนตรงโน้นครับ
โอเคป่ะ ตอนนี้เริ่มแดดออกแล้วนะครับเพื่อนๆ เริ่มแดดออกแล้ว
มาดูตรงจุดนี้ครับทีนี้ ในส่วนของตรงจุดด้านหน้านะครับ ที่เราสังเกต
ตรงที่เป็น
เหมือนหน้าคน
ไปก็จะเห็นหน้าผาตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าผาหนุมานนะครับ
อ๋อหน้าผาหนุมาน
หน้าผาหนุมานก็จะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติภูลังกา ตัวนี้จะเป็นเหมือนปากครับ
อืม
ตรงนี้จมูกตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตาจะเป็นเบ้าๆที่ว่ามีกิ่งไม้ตกลงมาด้านบนนะครับ
อืม
นี่แหละ หน้าเขามองไปทางด้านโน้นครับ
อืมครับ
ถ้าเราดูด้านหลังของเสื้อไกด์ จะพบว่าเป็นรูปหนุมานเห็นไหมครับ
อ๋อครับครับ
นี่แหละครับก็คือ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์
เป็น
สัญลักษณ์
ของอุทยาน
โลโก้
ของอุทยานแห่งชาติ
แห่งชาติภูลังกาใช่ครับผม
ภูลังกานะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงจุดด้านหน้าครับ จุดด้านหน้าก็จะเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นช่องหินหนีบคนก็จะเข้าไปถ่ายภาพบ่อยนะครับ
อ๋อ
ดารงดารามาก็จะถ่ายภาพตรงจุดนั้นแหละครับ
อืม
อ๋อ
ของคณะเราถ่ายไหม
เราเราไม่นะเราไม่ตามตาราแต่เราก็จะถ่าย <laughs>
ได้ภาพหนึ่ง อ่าหนึ่ง นะครับ
คุณทำท่าเซ็กซี่เชียว
เอาธรรมดาเขาถ่ายนางแบบบ่อย
คุณเคยเป็นนางแบบเพเอ๊ะนายแบบเพย์บอยมาก่อนเหรอ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ
ท่าโพสท่าโพสลุงแบบตอแหลมากเลยอะ
หนึ่งสอง
มือไม้นี่จำมาจากนางแบบใช่ไหม
โอเค วันนี้น้อยมันเยอะครับแสง
ตอนนี้แม่กุ้งเข้าไปในซอกหินหนีบนะครับเราก็มาลุ้นกันว่า
acting ตรงนี้ติดติดตัวพอดีเลยค่ะเพื่อนๆช่วยด้ว
แม่กุ้งจะออกมาได้หรือเปล่านะครับอ๋อ
ย
อืม ดูกล้องดูกล้อง นี่ครับเข้าไปในหินหนีบ
คุณถ่ายเสยเหนียงดิฉันเหรอคะ
ไม่ มันก็ต้องดูแบบให้แบบตัวสูง
ให้ตัดลงคลิปได้
ไม่ถ่ายแต่แนวตั้ง
ห่วยถ่ายแนวตั้งลงคลิปบ้องงาม
มาดูจุดชมวิวตรงนี้ครับ มองดูวิว
อืม
เป็นไงก้อยกลัวไหม ระหว่างความสูงกับมดแดงกลัวไหนมากกว่ากัน กุ้งหันหน้ามา อย่าหันดาก
ไม่มองไปข้างหลังเลย
เออคุณภาพสวยเนอะ น้ำตกอยู่ข้างหลังครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางขึ้นทางเดิมนะครับทางขวามือจะเป็นทางขึ้นแล้วก็ทาง
ตรงนี้สวยครับ
สวยนะ
ซ้ายมือจะเป็นทางลงครับตัวนี้
อ๋อนี่ทางขึ้นเนาะขวา
ใบไม้ขึ้น
ใช่ครับผม
มือทางขึ้น
ทางขึ้นบันไดแดงครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีบันไดแดงใช่ครับ
มีมีป้ายอยู่เนาะมีป้าย มีป้ายครับเพื่อนๆ
ถ้าใครขึ้นผิดในชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ใช่ไหม
อืม
ตรงนี้มันจะเหนื่อยกว่าครับถ้าถ้าตอนขึ้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็เลยใช้เป็นเส้นทางลงแทนครับตรงนี้
อ้าวเหรอพี่นึกว่าพันนี้
สบายครับเพื่อนๆยังสบาย หัวเข่ายังดียังไปได้ไกลครับ มีแต่สองสาวนี่แหละ
เบย
แฮกๆแล้ว
เบยขี้คุยนะ
<laughs>
จำหน้าคนขี้คุยไว้นะคะเพื่อน
อย่างนี้เหรอนะ
ๆอย่าได้พลาดจ้ะ
อย่าให้เรียกอย่าให้เรียกหนึ่งหกหกเก้า
โอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเส้นทางนี้นะครับ
เขาไม่มาหนึ่ง สบายใช่ไหมแม่กุ้ง สบายครับเชื่อใจเพราะว่าออกกำลังกายทุกวัน วันละ ห้าร้อยเมตร
เดินจากเตียงไปห้องน้ำ ออกกำลังกายทุกวัน
อืม ก้อยบอกจิ๊บจิ๊บ
ยิบ
เมื่อวานนี้
พัดลมพัดตะลีทั้งวันหน้าซี
ไปก่อนเพื่อนเลย เดินเร็วกว่าเพื่อน
เฮ้ยแต่โหดมากเลยนะมีรอยหักด้วย
เป็นชำรุดทรุดโทรมแล้วครับก็เลยต้องปรับปรุงเส้นทางใหม่
ถ่ายรูปให้ บันไดแดง
อันนี้ถ่ายภาพแนวนอนใช่ไหมครับหรือว่าแนวตั้ง
เอ่อแนว แนวนอนด้วยแนวตั้งด้วยค่ะ
ได้ ช้าง วิวสวยครับเพื่อนๆ ตอนนี้หมอกก็เริ่มลงแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ยังไม่ถึงเวลากินข้าวลงใช่ไหม
ยัง โอ้ยช่างมีน้ำใจรอเนาะเธอเนี่ย
ใช่
น้ำใจรอ
เอาจะก็ยังมาถึงเร็วจัง นั่งรอ
มีน้ำใจเนาะเธอเนี่ย มีน้ำใจมากเลยนะกุ้ง
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ
ดิฉันอุตส่าห์
อีกประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นึกว่าสามสิบเมตรสาดีใจหมด
เหมือนพี่ลืมอะไรสักอย่างหนึ่งขอลงแปลก่อนนะ
นะครับ
เชิญเลยค่ะเอา
เดี๋ยวผมรอข้างบนนะครับ
เออเอาที่พี่สบายใจ
ข้างหน้านี้ก็เป็นทางธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับผม
มีเชือกให้
พอหมดช่วงบันไดเหล็กก็คือจะเป็นทางเดินธรรมชาติขึ้นไป
ให้ดึงนะครับอืม ทางเดินธรรมชาติ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายหรือเปล่าครับเป็นไดเหล็ก
ใช่ ยังครับยังเหลืออีกชุดหนึ่งครับ
อ๋อ
จะมีอีกหนึ่งชุดตรงจุดเท
ยังเหลือชุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเชิญเลยนะครับ พวก
อันนี้จุดเพื่ออะไรนะ
ค่ะ
อ่ากำลังจะถึง
ตั้งใจรอเลยนะครับเนี่ย <laughs> ไม่กล้าขึ้นไปกลุ่ม
เฮช สร้างภาพ สร้างภาพแต่หน้าเหนื่อยจริง
บอกแล้วสองเมตรพอดี
ใจสู้แต่ขาไม่สู้
ใช่ ใจพี่ไปถึงถ้ำนาคาแล้ว
อันนี้ ทำสร้างภาพพิเศษปกติไม่จะขึ้นถึงแล้วครับ
ค่ะ
แกล้งเหนื่อย
ยังเหนื่อยอ๋อ
แกล้งเหนื่อยแกล้งเหนื่อย
เหมือนจริงนะ
เหมือนมาก
ไม่เหมือนมากเลยอินมากเลย
รางวัลกันตนาเต็มบ้านพี่เลย กันตนาเก่งไม่บ๊วยสองเม็ดละ บ๊วยก็หวานอยู่
เดินเหมือน เดินเหมือนช้างป่าเลย
ทางกุ้งชุดสุดท้ายของเฮือกสุดท้าย ก่อนถึงถ้ำนาถ้ำนาคา
ด้านบนตรงนู้นจะมีจุดชมวิว ก็จะมองเห็นลงไปถึงจุดวิว
กระเจียวไหม
กุ้ง
อืม
กินดอกกระเจียวกับฝนไหม
แย่งกันมีการแซงด้วย
ให้ถ่ายรูปให้ มาเลย
บางทีชีวิตก็เหมือนการขึ้นบันไดล่ะค่ะเพื่อนๆแม่งเหนื่อยชิบหาย
ชีวิตพี่ไม่เหนื่อยนะ
ก้าวพลาดขาอ่อนก้าวพลาดเลยก้าวทะลุบันได บางทีชีวิตก็มีการก้าวพลาดนะคะ เหมือน เหมือนคนเรา
มองกล้องมองกล้องเอาอย่าคิดตะแลบังหน้ากัน
พี่ก้อยเป็นลมเพราะได้กลิ่นขี้ตะแล ว้าย เก่งยังเลยค่ะแซงมา
ก็จะเป็นในส่วนของบึงโขงหลงครับตรงนู้น
อ๋อตรงที่เราไปกิน
อืม
ที่พักตรงนู้นแหละใช่
ข้าว ใช่
ที่บึงโขงหลงโน่นอันนั้นในหมู่บ้านบึงโขงหลง
เออตรงที่เรามาเนาะหลังคาจะ
ใช่ครับ ในส่วนของตรงจุดด้านหน้าตรงนู้น
สแลนเขียวๆเนอะ
ก็จะเป็นหนองชัยวานเป็นเขตจังหวัดนครพนม
โอ
อืม้
พื้นที่อุทยานเนี่ยสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบไร่
ครับ
สองหมื่นสี่พันไร่เนี่ยเป็นของจังหวัดนครพนม แล้วก็ที่เหลืออีกนิดเดียวเป็นของจังหวัดบึงกาฬ
โอ้ โอ
อันนี้เป็น้เส้นแบ่งหมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอ่าอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับ
ข้ามไปฝั่งนู้นก็คือเป็นของนครพนมละนะครับ
อืม
อีกประมาณห้าสิบเมตรด้านหน้าตรงนี้ก็จะถึงถ้ำนาคาแล้วครับ
เย่
ตอนนี้มีห้องน้ำใครจะเข้าห้องน้ำไหมครับ
ใครจะเข้าน้ำไหม
เข้าเข้าเข้าอยู่
สองโมงครึ่งยัง
ยัง
สองโมงครึ่งแล้วครับ
อ่าพี่พานแพ้
สบายครับสบาย
โอเคถึงแล้วครับถ้ำนาคา
ถ้ำนาคาออกข้างล่างเนาะเติมอ่าเติมพลังตัวนู้นไป
ตรงทางเข้าถ้ำนาคาใช่ครับ ต้องจะดูว่ามีคนเยอะไหม
เขาขึ้นมาก่อนแล้วเขาไม่
ของเรานี่ถือว่าขึ้นมา
เหนื่อย
ไป
เหนื่อยเพื่อน ไม่สร้างภาพเลย เหนื่อยจริง เหนื่อยจริง ไม่ใช้ stand-in เลย เหนื่อยจริงเมื่อยจริง stand-in ไม่มี
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
ขาสั่นอ่ะ
เมื่อยเราไม่เมื่อย
คือขาสั่นอ่ะเพื่อนๆขนาดผ่านภูกระดึงมาแล้วอ่ะ
เราเดินไปเรื่อยๆ
ไม่อยากจะคุยเลยอ่ะ ไม่อยากจะคุยเลยว่ามีขาสั่น ยายปอยมาไม่ได้เลยนะนี่แบบเนี้ย ยายปอยเข่าเข่าหนักอะพี่พาน กินข้าวปลา
กินข้าวป่า
นั่งเร็ว
ไหนเดย์มันน้ำลายไป
นั่งไปนั่งไปมันจะโดนเข่า
สำหรับ เนี่ย แรงแรงบันดาลใจหลายๆคนเลยนะถ้าขึ้นมาไม่ได้นี่กุ้งจะคิดไหมไอหมาเนี่ยเหรอ
นั่งลง ไอหมา ไอหมา
อืมหน้าเหมือนกันเลย
มิดมิดระหว่าง นั่งลงแล้วน้ำลายแกน่ะ
พวกเขาวางให้เลย
นั่งลงนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วนั่ง Sit down.
นี่ช่วง เรา
I you understand?
ช่วงเราเติมพลังก่อน
Sit down.
ลงถ้ำครับเพื่อนๆของกินเยอะแยะครับ
Sit down.
แต่ว่าต้องเก็บขยะนะครับไม่ให้มีขยะข้างบนนะครับช่วยกัน
เอา
อนุรักษ์ธรรมชาติครับ
หมดแล้ว
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ถ้ำนาคานะครับ อีกสักครู่เราก็จะผู้พิชิตถ้ำนาคานะครับ
ผู้พิชิตถ้ำนา ด้วยศรัทธา
โอ้เบาคือเถอะ
<laughs> มาครับทีนี้
ครับ
เราจะทำการลงถ้ำนาคาตรงจุดนี้นะครับ
ครับ
สานะ ไล่งูสาเข้าไปพอดีปู
ขอให้ผีตามหลอก ไม่เชื่อก็ลองดู
ปูอยากให้เห็นมั้งแตนอยู่เดี๋ยวมันติดต่อนักท่องเที่ยวมั้งก็เลย
ไหนตรงไหน อืม
เดี๋ยวมาตรงจุดนี้นะครับทีนี้ ข้อปฏิบัติ สิบหก ข้อปฏิบัติรู้ไว้ก่อนเข้าถ้ำนาคานะครับ หลักๆก็จะมีในส่วนของการห้ามจับ ห้ามสัมผัส ห้ามขีดเขียน ห้ามดื่มน้ำ รับประทานอาหารด้านใน ห้ามส่งเสียงดังจนเกินไป แล้วก็ห้ามหยิบจับอะไรขึ้นมาด้านบนเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของบัตรนะครับ
อืม
ตั๋วของทางเข้าอุทยาน ถ้าไม่มีบัตรตัวนี้จะไม่สามารถที่จะเข้าถ้ำนาคาได้นะครับ อ่ะ เก็บไว้ครับ อ่า โอเค